เห็นคน
รอบเท่าไหร่เนี่ย <laughs> ไอ้ตัวเล็ก พ่อแล้วเด็กก็วัยเดียวกันหมดเลยนะพ่อเด็ก
อืม
โหนี่เครื่องเขาทำเองเลยใช่ไหม
ใช้มือหมุนน่ะ แล้วดูเด็ก <laughs> นี่รถสำล้อถีบ กี่นาทีเดี๋ยวพ่อดูเรื่อยๆรอสักนาทีนะ เครื่องเล่นภาษาอังกฤษ
เด็กเขาหนุกแล้วนะดูเด็กคนนั้น
เด็กเขาสนุก
เด็กนี่โยกใหญ่เลยคนนี้ดูเด็ก
แม่ลองไปดู
<laughs>
พ่อได้
เดี๋ยวแม่งก็พังอ่ะ
หนูเด็กเต็มเลย
ออกจากอันนี้แล้วไปเล่นอันนู้น